สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Wheel Wonder วันนี้เราจะพาทุกคนไปสัมผัสรถกระบะรุ่นใหม่ล่าสุดที่กำลังเป็นที่จับตามองในตลาดโลก และแน่นอนว่าคนไทยเราก็รอคอยไม่น้อยเช่นกัน รถคันนี้ก็คือ 2026 Ford Ranger V6 Generation ใหม่ที่มาพร้อมทั้งดีไซน์ที่ดุดัน เทคโนโลยีล้ำสมัยสมรรถนะเครื่องยนต์ที่ทรงพลัง และแน่นอนราคาที่หลายคนอยากรู้ว่ามันคุ้มค่าขนาดไหน เริ่มต้นจากภาพรวมภายนอกก่อนเลย ต้องบอกว่า Ford Ranger V6 รุ่นปี 2026 นี้มีการออกแบบที่แสดงออกถึงความแข็งแกร่งและทันสมัยในเวลาเดียวกัน ด้านหน้ามาพร้อมกระจังหน้าทรงเหลี่ยมขนาดใหญ่ ตัดด้วยเส้นโครเมียมที่ทำให้ตัวรถดูพรีเมียมมากขึ้น ไฟหน้าเลดแบบใหม่ที่มีดีไซน์เรียวยาวพร้อม Daytime Running Light รูปตัว C ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของ Ford ทำให้มองเห็นได้ชัดเจนทั้งกลางวันและกลางคืน กันชนหน้าถูกออกแบบให้ดูบึกบึนมากขึ้น เพิ่มความสูงของมุมปะทะด้านหน้าเพื่อให้พร้อมลุยเส้นทางออฟโรด ด้านข้างของตัวรถมาพร้อมเส้นสายที่ชัดเจนและบึกบึน ล้ออัลลอยขนาดใหญ่ตั้งแต่ 18 นิ้วไปจนถึง 20 นิ้ว ในรุ่นท็อปยางถูกออกแบบมาให้รองรับทั้งการขับในเมืองและทางออฟโรด บันไดข้างติดตั้งมาอย่างลงตัวช่วยเพิ่มความสะดวกในการขึ้นลง รวมถึงเสริมลุคให้ดูเท่ยิ่งขึ้น เส้นคาดตัวรถมีมัดกล้ามที่ชัดเจนทำให้ Ranger V6 ดูเต็มไปด้วยพลังงานและความพร้อมใช้งานตลอดเวลา ส่วนด้านท้ายมาพร้อมไฟท้ายเลดดีไซน์ใหม่ตัวอักษร Ranger ถูกปั๊มลงบนฝาท้ายชัดเจนกันชนหลังมีขั้นบันไดในตัวทำให้การขึ้นไปที่กระบะท้ายทำได้ง่ายขึ้น ภายในห้องโดยสาร Ranger V6 ปี 2026 ต้องบอกเลยว่า Ford ยกระดับความพรีเมียมขึ้นอย่างชัดเจน เมื่อเปิดประตูเข้าไปสิ่งแรกที่สัมผัสได้คือบรรยากาศที่กว้างขวางและหรูหรากว่ารถกระบะทั่วไป เบาะนั่งหุ้มด้วยหนังแท้คุณภาพสูงในรุ่นท็อป ปรับไฟฟ้าหลายทิศทางรองรับสรีระได้อย่างดีแถมยังมีระบบระบายอากาศแอร์และอุ่นเบาะเพิ่มความสบายในการเดินทางยาวๆคอนโซลกลางออกแบบให้หรูหราเหมือนรถ SUV มากกว่ากระบะหน้าจอ Infotainment ขนาดใหญ่ 12 นิ้วรองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายพร้อมระบบ Sync 4 ของ Ford ที่รวดเร็วและใช้งานง่าย แผงหน้าปัดเป็นแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ ขนาด 12.4 นิ้วสามารถปรับแต่งการแสดงผลได้ตามใจชอบ ระบบเสียงจาก Bang & Olufsen 8 ลำโพงให้เสียงที่กระหึ่มและคมชัดทำให้การเดินทางไม่ว่าจะในเมืองหรือออกทริปไกลๆสนุกและไม่น่าเบื่อด้านหลังเบาะผู้โดยสารตอนหลังมีพื้นที่กว้างขึ้น เหมาะสำหรับนั่งได้สบายๆ แม้จะเป็นการเดินทางระยะไกลฟังก์ชันชาร์จไฟ USB Type C และ Type A รวมถึงช่องเสียบปลั๊ก 230 โวลต์ก็มีมาให้ครบ หัวใจสำคัญของ Ford Ranger V6 ปี 2026 คือเครื่องยนต์ใหม่ V6 ขนาด 3.0 ลิตรเทอร์โบชาร์จให้กำลังสูงสุดประมาณ 250-280 แรงม้า และแรงบิดมหาศาลกว่า 600 นิวตันเมตร ทำให้การขับขี่ทั้งในเมืองและนอกเมืองเต็มไปด้วยพละกำลัง การเร่งแซงทำได้อย่างมั่นใจเกียร์อัตโนมัติ 10 สปีดที่ปรับจูนมาใหม่ช่วยให้การเปลี่ยนเกียร์ราบรื่นและตอบสนองได้ดีขึ้น ในส่วนของระบบขับเคลื่อน Ford Ranger V6 มีให้เลือกทั้งขับ 2 และขับ 4 ระบบขับ 4 มาพร้อมโหมดการขับขี่หลากหลาย เช่น Normal Eco Sport Town Hall Slippery รวมถึงโหมด Off-road อย่าง Mud Rut Sand และ Rock Crawl ทำให้ผู้ขับสามารถเลือกใช้งานตามสภาพถนนได้อย่างมั่นใจ ระบบบล็อกเฟืองท้ายไฟฟ้าถูกติดตั้งมาเพื่อช่วยให้ผ่านเส้นทางทุรกันดารได้ง่ายขึ้น ช่วงล่างเป็นแบบใหม่ปรับปรุงให้เกาะถนนดีขึ้น และซับแรงกระแทกได้ดียิ่งกว่าเดิม ทำให้การนั่งในห้องโดยสารนุ่มนวลมากขึ้น ด้านเทคโนโลยีความปลอดภัย Ranger V6 จัดเต็มไม่แพ้รถ SUV รุ่นใหญ่เช่นระบบช่วยเบรกอัตโนมัติพร้อมตรวจจับคนเดินถนน ระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผัน Adaptive Cruise Control ระบบช่วยรักษาช่องทาง Lane Keeping Assist ระบบตรวจจับมุมอับสายตา Blind Spot Monitoring และกล้องรอบคัน 360 องศาที่ช่วยให้การขับและการจอดสะดวกและปลอดภัยมากขึ้น ในเรื่องของราคานั้นสำหรับตลาดโลก Ford Ranger V6 ปี 2026 คาดว่าจะเริ่มต้นที่ประมาณ 1,200,000 บาทไปจนถึง 1,600,000 บาทขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยและออปชันที่เลือก ซึ่งแน่นอนว่าในประเทศไทยเมื่อมีการนำเข้าหรือประกอบท้องถิ่น ราคาจะปรับตามภาษีและอุปกรณ์เสริมที่เพิ่มเข้ามา แต่โดยรวมแล้วถือว่าคุ้มค่าเมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้รับ ทั้งพละกำลังเทคโนโลยีและความหรูหราที่มากกว่ากระบะทั่วไป สรุปแล้ว Ford Ranger V6 รุ่นปี 2026 เป็นกระบะที่ตอบโจทย์ทั้งคนที่ต้องการใช้งานจริงจังทั้งบรรทุกและลากจูง รวมถึงคนที่ต้องการความสะดวกสบายและความหรูหราเหมือนรถ SUV หากคุณเป็นคนหนึ่งที่ชื่นชอบการขับขี่ที่มีพลังเต็มเปี่ยม พร้อมเทคโนโลยีครบครันและการออกแบบที่โดดเด่น คันนี้ถือว่าเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้าม นี่ก็คือการรีวิวแบบละเอียดของ Ford Ranger V6 ปี 2026 จาก Wheel Wonder หวังว่าทุกคนจะได้ข้อมูลครบถ้วนและช่วยในการตัดสินใจเลือกซื้อรถคันต่อไปของคุณ ถ้าชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Wheel Wonder ของเราด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่กับการรีวิวรถรุ่นต่อไป สวัสดีครับ